คุณจะรวยจะจนมีชีวิตที่ดีหรือไม่อ่ะ คุณอย่าเอากิเลสของคุณ มาสนับสนุนความไม่เอาไหนของตัวเอง คือมันมีคำหนึ่งที่ครูชอบมากที่ท่านชยสาโรท่านพูดตอนเหตุการณ์ที่มีเรื่องของพระต่างๆนานาแล้วคนก็หมดศรัทธาแล้วไม่ศรัทธาแล้ว ซึ่งท่านก็บอกชี้ให้เห็นเลยว่าคุณไปศึกษาก่อนว่าความจริงของศาสนาพุทธคืออะไรธรรมะยังคงสะอาดอยู่ไอ้ส่วนที่ผิดก็คือส่วนที่ผิดไม่เกี่ยวกับธรรมะเลยใช่ไหมแล้วท่านพูดมาคำหนึ่งว่าอย่าเอากิเลสตัวเองมาสนับสนุนความไม่เอาไหนของตัวเองดีกว่า ความไม่เอาไหนที่เธอไม่มีความรู้ต่อศาสนาที่แท้จริงความไม่เอาไหนที่เธอบอกว่าฉันไม่อยากไปวัดแล้วก็คือเธอเป็นคนไม่เคยศึกษาจริงๆอ่ะแล้วพอเห็นเหตุการณ์แบบเนี้ย คุณก็เลยเอากิเลสของคุณเอาเหตุการณ์เนี้ยมาสนับสนุนความไม่เอาไหนของตัวเอง ครูชอบคำนี้มากเลยมันเลยทำให้สอดคล้องกับเรื่องนี้ที่ครูพูดว่าคุณจะรวยจะจนมีชีวิตที่ดีหรือไม่อ่ะ คุณอย่าเอากิเลสของคุณ มาสนับสนุนความไม่เอาไหนของตัวเอง แล้วพอพูดว่าตัวเองไม่เอาไหนก็จะโกรธกันก็กูพยายามแล้วเอาให้ครบสิพยายามต้องประกอบไปด้วยปัญญาพละห้ากำลังของมนุษย์มี5อย่าง ไม่ใช่มีอันใดอันหนึ่งเห็นไหมคะถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีแต่ความเพียรอย่างเดียว แต่เราไม่มีความมุ่งมั่นตั้งมั่นมันก็จะกลายเป็นความเพียรที่เหนื่อยเปล่า อันต่อมาสิ่งที่คุณจะต้องสร้างกำลังให้ตัวเองคือกำลังของปัญญาคือความรู้ในเรื่องนั้นๆและศรัทธาศรัทธาคือเชื่อในสิ่งที่เรากำลังทำอ่ะ นึกออกไหมคะแล้วก็มีกำลังของสติที่ควบคุมทั้งหมดเนี้ยว่าเราไม่มากเกินไปเราไม่น้อยเกินไปเรารู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่มันถึงจะเป็นกำลังขึ้นมาได้เราจะบอกว่าเราจะโอ้ยกูศรัทธาศรัทธาอย่างเดียวแต่ไม่สร้างความรู้เลยเขาเรียกงมงาย มีความรู้อยู่อย่างเดียวเลยแต่ขี้เกียจขี้เกียจ มันจะสำเร็จได้เหรอใช่ไหมคะฉะนั้นมันต้องเป็นองค์ประกอบรวมเราต้องกลับมาเช็คตัวของเราเอง